และนี่คือมนต์เสน่ห์ของบทเพลงลูกทุ่ง ที่ยังส่งคุณค่าทางจิตใจ หากเมื่อได้ฟังครั้งใด ก็จะทำให้หัวใจชุ่มชื่น และมีความสุขไปกับเสียงเพลง ด้วยท่วงทำนองอันไพเราะสนอหวาน เราชาวลูกทุ่งขอกราบกราน บรมครูผู้แต่งเพลงให้ลูกหลาน จึงเป็นบทเพลงแห่งตำนาน เราคนไทยร่วมหล่อหลอมและสืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และมรดกของชาติไทย นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่านเข้าสู่มนต์เพลงแห่งวัฒนธรรมภารตะ ศิลปะอันเลอล้ำและทรงคุณค่า ของนาฏยศิลป์ยีนดาราภารตะ ภาษาลีลาไร่รำของเหล่าสาวงาม ที่จะมาร่วมเดินระบำรำฟ้อนต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนอันมีมนต์ขลัง ดินแดนที่ทุกท่านจะหลงมนต์แห่งอารยธรรมความงาม ของเหล่าอิสตรีในตำนาน ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและกล่าวขานถึงความมีอิทธิฤทธิ์ ของเหล่าบรรดาหญิงสาวผู้เลอโฉม ตามวลีที่มีบันทึกมาแต่โบราณกาล ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเสพสุขเสพความสำราญ กับดินแดนแห่งอารยสถา ที่จะมาพร้อมกับความอลังการในปัตตภี มาร่วมแสดงคริสใน สาวโกสัมพี
โกสัมพีเมืองนี้พี่ลืมไม่ลง พี่บอกตามตรงหรือคงแกล้งชมเรื่อยไป มองตาข้างคิ้ว ว่าผิวละไม พอหนุ่มแดนไกลเชื่อได้จริงหรือคำชาย เพียงแรกเจอก็บอกพรำเพอถึงเจ้า ดังว่าเราเป่ามนต์มัดใจชายกระเสือกกระสนดังคนใกล้ตายหวานจริงคำชายหรือเพียงอยากได้มาครองนางใดว่าสวยได้จริงหรือยังพี่ยังอายไว้ใจให้เขาครอง พี่นอวันลาพี่จ๋าอย่ามองอย่าปล่อยให้น้องร้องไห้ ยอดดวงใจน้องรักรักไว้จากเธอ อย่าให้น้องเธอ หาไล่คนดี รักจริงมาขอ แม่น้องสิพี่ สาวโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ลืม นางใว่าสวยจริงนะนิยายที่อย่าไปปล่อยกายใจให้เขาครองแม้สีดาวันลาพี่จ๋าอย่ามองอย่าปล่อยให้น้องร้องไห้ที่โกสัมพี ยอดดวงใจรับรักมาจากเธอ อย่าให้น้องเธอหาหลายคนดี รักจริงมาขอ แม่น้องสิพี่ สาวโกสัมพีเมืองนี้พี่คงไม่ลืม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 
ด้วยความภาคภูมิใจ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งลูกพระสมัครสรรพการ โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เล็งเห็นคุณค่าและความสำคัญในมรดกของชาติไทยค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านที่ให้เกียรติมาตัดสินพวกเราในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังครับสภาวิทยาคม